JUNKY เป็นมุมมองมุมมองหนึ่งครับที่พูดถึงคนคนคนหนึ่งที่ไร้ที่พึ่งทางใจครับแล้วหันมาใช้พวกอบายมุข ในการเติมเต็มส่วนที่ขาดครับกับอีกฝั่งที่ใช้ผลประโยชน์จากคนคนนั้นจากการที่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนคนนั้นจะ รับผลเสียอะไรบ้างครับ
part ดนตรีเพลงนี้จะมีลายต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับ รายละเอียดใน part ดนตรี แล้วก็การ ขึ้นลงของท่อน variation การเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากขึ้นครับ sound ดนตรีก็มีความหนักหน่วงด้วย แต่ว่าก็จะมีความเมาอยู่ในนั้นด้วยครับ
เซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์เราท่อนไหนท่อนไหนเซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์มีอยู่ในทุกท่อน รอฟังกันเอาครับผม
ทำทุกอย่างเลยครับ บรรยากาศก็แบบว่าอยากให้มันเป็นความเป็นกันเอง ไม่ซีเรียสมากไม่เครียดมากครับ ก็จะเป็นเพื่อนๆเรามาแจมซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้ครับชิวๆนิดเดียวครับ นิดเดียวครับ ประมาณสักสี่ครับ สี่สิบคนครับ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ วง LAME POET กับซิงเกิลที่สอง JUNKY แล้วก็ปล่อยเร็วๆนี้แหละครับ ฝากด้วยครับ